เพื่อนนักตบทีมวอลเลย์สาวไทยที่กำลังจะทำการแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับทำเซอร์ไพรส์ด้วยการจัดงานฉลองวันเกิดให้กับ Onuma Sittirak ครับ เมื่อวานนี้ถือเป็นวันพิเศษสำหรับ Onuma Sittirak นัก volleyball นัก volleyball หญิงทีมชาติไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบหก ปี เพื่อร่วมทีมต่างสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับน้องออนด้วยการนำเค้กวันเกิดมามอบให้กับเธอ ภายหลังการรับประทานอาหารเย็นที่โรงแรมที่พัก สร้างความปลาบปลื้มให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะครับขณะที่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน เมื่อโค้ชณัฐพลศรีสมุทรนาคผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแกล้งน้องออนด้วยเอาเค้กมาป้ายที่หน้านะครับก่อนที่น้องออนจะแกล้งนุสลาต้อมคำด้วยการเอาเค้กมาป้ายหน้าต่ออีกทอดซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับงานฉลองวันเกิดเล็กๆนี้เป็นอย่างมาก Onuma ให้สัมภาษณ์ว่าดีใจที่เพื่อนร่วมทีมเห็นความสำคัญของเธอและดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมอยู่ในทีมชุดนี้
ดีใจค่ะที่ทุกคน ก็ให้ความสำคัญของวันเกิดของทุกๆคนนะคะเพราะว่าถึงวันเกิดใครเราก็ต้องมีเค้กมีอะไรเงี้ยถึงจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศอะค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ในร่วมทีมชาติแล้วก็รุ่นพี่ที่ดีมีน้องที่ดีมีโค้ชที่ดีอะค่ะ
ขออวยพรให้น้องออนเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่หวังเอาไว้นะครับ ก็ให้เป็นขวัญใจประชาชนเล่นกีฬาเก่งๆนะครับ แล้วก็ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับ
ขณะที่การฝึกซ้อมของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยเมื่อวานนี้โค้ชออสเริ่มให้นักกีฬาซ้อมหนักขึ้นโดยเน้นทั้งการรับตบที่รุนแรงนะครับและการขึ้นตบทำคะแนน ซึ่งทำให้นักกีฬาบางคนอย่างอัชราพรคงยศตัวตบดาวรุ่งวัย สิบหก ปีถึงกับหายใจไม่ออกและต้องพักการฝึกซ้อมไปช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้ง โดยน้องเพลียวบอกว่าจะพยายามปรับตัวและฝึกให้หนักขึ้นเพื่อจะได้ไม่เป็นตัวถ่วงให้กับทีมและจะพยายามพัฒนาตัวเองตามรุ่นพี่ในทีมให้ได้ครับ